การ์ดซองใหม่เมื่อวานผมแปลเอาไว้ให้เรานะ ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดูคำแปลทั้งหมด แต่ว่าจริงๆผมว่าคนดูส่วนใหญ่ของเราน่าจะดูไลฟ์เมื่อวานกันไปแล้วแหละเนาะไลฟ์ที่เราไลฟ์กันเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ขอแบบเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับตัวซองที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ ที่ในรอบนี้ก็จะใช้ชื่อว่า Shining Revelry นะครับซึ่งก็เป็นซองที่มาในธีมของ Pokemon Shiny นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าในซองนี้มีการ์ด อี เอ็กซ์ อะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่ว่าสิ่งที่จะอัปเดตมาพร้อมๆกันเนี่ย นั่นก็คือจะมี อี เอ็กซ์ Starter Deck Mission นะครับ ซึ่งจะให้เราเนี่ยไปทำ mission นะครับ แล้วก็จะได้เป็นตั๋วที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกนะครับหนึ่งในเก้า deck นี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราอาจจะยังบอกไม่ได้เนาะว่าในเก้า deck นี้เนี่ยมีการ์ดใบไหนที่น่าสนใจ เพราะว่าเราจะตัดสินแค่การ์ดที่อยู่บนหน้ากล่องอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องดูด้วยว่าภายในกล่องเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยการ์ด support อะไรที่จะทำให้การ์ดหน้ากล่องเนี่ยมันเก่งขึ้นหรือว่าเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่านึกออกไหมเออ นะครับ แต่ว่านี่จะเป็นครั้งแรกของเกมเลยนะ ที่เกมเนี่ยจะแจกหนึ่ง deck แล้วพอเราไปทำ mission เราได้ตั๋วมาแล้วเราแลกหนึ่ง deck เนี่ย การ์ด ยี่สิบ ใบที่อยู่ใน deck เนี่ย ก็จะถูกแบบจัดเข้าไปในคอลเลกชันของเราด้วย นั่นหมายความว่าเราจะได้ทั้งการ์ดได้ทั้ง deck เนี่ยแบบถาวรเลยนะครับ เป็นจำนวนหนึ่ง deck หรือว่าการ์ดเป็นจำนวน ยี่สิบ ใบด้วยกันนะครับ ทีนี้นอกเหนือจาก อี เอ็กซ์ Starter Deck แล้วนะครับ ก็จะมีการ์ดระดับใหม่ เราก็คงจะเห็นกันแล้วล่ะนะครับ เป็นรูประเบิดรุ้งนะครับ ขอแปลตามศัพท์ของ Official ก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่งเรายังไม่ได้มีนิยามของระดับนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่หนึ่งระเบิดรุ้งกับสองระเบิดรุ้งนะครับหนึ่งระเบิดรุ้งเนี่ยก็จะเป็น feeling คล้ายๆกับพวกการ์ดในระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ข้าวหลามตัด เพียงแต่ว่าถ้ารูป Pokemon เป็น shiny เนี่ย ตัวขอบเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนสีไปทุกคนเห็นปะแล้วก็ตัวระดับการ์ดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากสองข้าวหลามตัดเนี่ยอ่ะอย่างอันเนี้ยปาจิริสึอันเนี้ยสองข้าวหลามตัดใช่ไหมแต่พอเป็น shiny ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเอ่อหนึ่งระเบิดรุ้งนะครับประมาณนี้ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ปกติเวลาเราเปิดซองอ่ะเราก็จะชอบแง้มดูขอบใช่ปะด้วยความที่มันทำขอบมาเป็นสีเดียวกันเนี่ยทุกคน <laughs> เราจะมีความรู้สึกว่าสมมติเราเปิดซองปุ๊บแล้วเราแง้มดูการ์ดห้าใบเราเห็นขอบเฮ้ยชิบหายเราได้การ์ด shiny เราก็อาจจะคาดหวังว่ามันอาจจะเป็นแบบลิซาดอนหรือว่าลูคาริโอหรือเปล่านะ แต่ความเป็นจริงแล้ว อาจจะเป็นแบบว่าปาจิริสึก็ได้ เพราะว่าขอบมันเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยทุกคนดูดิ เออ นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เออมันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อย นิดเดียวจริงๆนะครับ ก็คือเอ่อตัวการ์ดที่เป็น ระดับระเบิดรุ้งเนี่ย มันจะเป็นการ์ด Pokemon Shiny เท่านั้น นั่นหมายความว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะเอ่อการ์ดข้าวหลามตัด การ์ดดาว แล้วก็การ์ดระเบิดรุ้งอ่ะ มันอาจจะไม่ได้มีระดับที่ที่เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นชั้นลำดับขั้นความความความ rare ขนาดนั้น แต่ว่ามันมันจะเป็นระดับความ rare แบบแบบทางเลือก อย่างเช่น ถ้าเป็นเอ่อลิซาดอน สมมุติว่าลิซาดอนใบเนี้ยมี สาม ใบ ก็คือมีเป็นลิซาดอน อี เอ็กซ์ ธรรมดา แล้วก็อาจจะมีเอ่อลิซาดอน อี เอ็กซ์ สอง ดาว ที่เป็นแบบสีปกติ แล้วก็จะมีลิซาดอน อี เอ็กซ์ ที่เป็น shiny นะครับ ก็คือ สอง ระเบิดรุ้งเป็นต้น นึกออกไหม ดังนั้นนั่นไม่ได้หมายความว่าระดับระเบิดรุ้งเนี่ยมันสูงกว่าระดับดาวนะ แต่แต่สำหรับบางคนน่ะ โดยเฉพาะคนที่เล่นเกม Pokemon มาก็จะรู้สึกว่า shiny อ่ะมันหายากกว่าปกติ ก็จะเข้าใจว่าระดับระเบิดรุ้งมันก็น่าจะเป็นระดับที่สูงกว่า แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ย ณ ตอนนี้เรายังไม่เห็นว่า rate ในการออกการ์ด shiny เนี่ย มันประมาณเท่าไหร่ แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะเอ่อเรียงลำดับเนาะ เอ่อระดับข้าวหลามตัดเนี่ยก็คือหาง่ายสุดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เอ่อระดับดาวเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันก็คือ ถ้าเรามาดูตามเอ่อ rate ที่เขาแจ้งเนี่ย บางคนจะเข้าใจว่า เฮ้ย Clown Rare หายากสุด สาม ดาวรองลงมา สอง ดาวรองลงมา หนึ่ง ดาวหาง่ายสุด ไม่ใช่นะทุกคน ถ้าทุกคนมาดูตัวเลขดีๆเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีการเรียงแบบนั้นนะครับ อ่ะ เราจะเห็นได้ว่า Clown Rare เนี่ยจะมี rate ในการออกอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ สาม ดาวเนี่ยจะมี rate ในการออกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สอง ดาวเนี่ยจะมี rate ในการออกอยู่ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราแบบมาดูดีๆอ่ะ ถ้าเรามาดูแบบการกระจายดีๆอ่ะ เราจะเห็นได้ว่า อาเซอุส อ่ะ เอาอย่างนี้ ทำไมเราถึงมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไม อาเซอุส ขอบทอง หรือว่า อาเซอุส Immersive เนี่ย มันดูแบบออกง่ายกว่าพวกการ์ดสองดาวจังเลย เพราะอะไร เพราะว่า Clown Rare เนี่ยมีโอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่งหก ใช่ไหม Immersive มีโอกาสออก ศูนย์จุดแปด ใช่ไหม แต่การ์ดสองดาวเนี่ยมีโอกาสออกแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นั่นหมายความว่าการ์ดสองดาวอ่ะ มี rate ในการออกอ่ะ น้อยกว่าแบบ Immersive กับ Clown Rare อีก ก็เลยไม่แปลกที่หลายๆคนเนี่ยจะเปิดได้การ์ดทองหรือว่า Immersive กัน แต่ว่าการ์ดสองดาวเนี่ย แทบจะเปิดหากันไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันเหมือนการ์ดสองดาวอ่ะมี rate ในการออกน้อยที่สุดนะฮะ แล้วก็พวกการ์ดหนึ่งดาวนี่ก็เอ่อ rate ในการออกมันก็จะเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยอยู่ที่ หนึ่งจุด เจ็ดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ทีเนี้ยเอ่ออย่างที่บอกไปครับว่าระดับใหม่นั่นก็คือระดับระเบิดรุ้งเนี่ย มันจะ rare กว่าระดับดาวหรือว่า Cloud rare ไหม ผมว่าน่าจะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ในการออก คือถ้าสุดท้ายซองเนี้ยสมมุตินะ สมมุติว่ามันไม่มีการ์ดดาว แต่ว่ามันเปลี่ยนไปเป็นระดับระเบิดรุ้งเลยเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้สูงว่าไอระดับระเบิดรุ้งตรงนี้เนี่ย มันอาจจะมี rate ในการออกเทียบเท่ากับระดับ หนึ่ง ดาวกับ สอง ดาวหรือเปล่า เออ อันเนี้ยเราต้องมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าในซองอ่ะ มันมีทั้ง หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาว Cloud rare ปกติ แล้วก็ยังจะมีแบบระดับระเบิดรุ้งหนึ่ง ระดับระเบิดรุ้งสองด้วยอย่างเงี้ย ระดับระเบิดรุ้งก็อาจจะหายากกว่าปกติเข้าไปอีก แต่ว่าจะหายากกว่าอะไร อันเนี้ยต้องมาดู จะหายากกว่า Cloud rare ไหม หรือว่าจะหายากกว่า สาม ดาว Immersive หรือว่าจะหายากกว่า สอง ดาวหรือเปล่า เออ อันเนี้ยต้องมารอดูกันนะครับ